เขาขายอ้อยได้กำไรได้เงินมาเท่าไหร่ นายเหงียนขายอ้อยได้เงินมา 52,000 บาท
ไพศาลได้จดชื่อคนที่ได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า มี
มีคนหนึ่งแต่ว่ามัน
ป้า
เคยนับให้แกนะครั้งสุดท้ายเนี่ย ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะ วักซึ่งถ้า เคย
นี่ กลุ่มพวกญาติพวก
ด้วยนะ ไม่เห็นด้วยคือร่องรอยนี่มันชัด
ครับ
มันชัดและอีกอย่างเนี่ย ไอ้ข้อหาอะไรมันไม่ได้เกิดใน แต่ก็ว่ากันที่จ้าว่าไป ช่วย ไป
กินน้ำกินข้าว
บ่นั่นสิเขาแต่
มึงยังหลบประเทศไทย
น้องกันเฮารู้จักกับเพิ่นบ่ เฮาได้ยิงบ่ได้ยิงบ่ ผู้ได้ยิง
มีแต่ผมไปปฐมพยาบาลครับ
เออผู้จักคน มาก่อเหตุ
ผู้เยอะพาผมลงไปตารางเลย
เรียกมาลำเนื้อหลายคนสร้างเขา
ลำก่อน
สร้างเราอยู่ไอ้พวกของ
นี่ดิเขา
ลุยลุย
เข้าไม่ได้หมอยังรอเลย
ติดต่อเราบ่ได้แต่ว่า
พอราคาไม่ได้กัน
ครับ ราคาบ่ได้กันผมก็เลยว่า เอ้าพอดีแล้วผมสิออกปานนั้นคือผมงวกไปเบิ่งจังซี่ไหม
แต่เห็นว่าเขาคุยกันอยู่
คือเห็นจอดมอเตอร์ไซค์ก็จอดย่างขาหันเบ้าอะนะแล้วผมก็งวกไปเบิ่งจังซี่ผมก็ว่าเอ้า จากเราสิบอกกับไผแล้วผมก็คือบ่ได้สนใจ
แล้วรถตัดไม้กับนี่คนแถวนี้ไหม
ผมบ่รู้ว่าคนแถวนี้บ่ได้ครับ
ไม่รู้จักไม่เห็นหน้า
บ่ครับ เป็นพิกอัพครับ
รถอะไร ยี่ห้อ
บ่เห็นยี่ห้อครับสีขาว
สีขาว
แม่นครับ
เป็นมีคอกมีอะไรไหม
มันเป็นคอกเตี้ยๆบ่คือแม่นบ่มีคอกคือแม่นเพิ่นเอาไม้กั้นข้างเป็นเพราะว่าผมบ่ได้แนมคักนะครับ
เตี้ยคอกเตี้ย อื ม ไม่ได้สังเกต
แม่นครับบ่ได้สังเกตคือ
แต่เป็นปิกอัพสีขาว
แม่นครับแต่ว่าเจ้าของก็
แล้วก็มอไซค์
ครับเจ้าของก็งวกหลัง
รู้ยี่ห้อไหม
บ่ครับ
สี
ดำแดง
ดำแดง ผู้หญิงผู้ชายรถ
แม่นครับ
ผู้หญิงรถผู้ชาย
ผู้ชายครับผู้หญิงนั่งข้างหลัง
ไม่ใช่รถลักษณะรถ
โอ้ลักษณะรถมันเป็นคล้ายๆเวียบครับ
คล้ายๆเวฟ
คล้ายๆกับเวียบ
แต่เห็นผู้ชายกับผู้หญิง
แม่นครับผู้ชายเป็นผู้ขับ
ก็คือ สรุปแล้วที่เราเห็นก็คือมีแค่นี้
ครับ
แล้วเราชวนแกไปดูนี่คือรู้จักกันมาก่อนไหม
บ่เลี้ยงหูจักกันมาในตลาดหูจักมาแต่
เคยเห็นกันเคยเห็นในกันในตลาด
2-3 ปีแล้วครับ แม่นครับแล้วก็มาซื้องัวทั้งนอกนี่ก็ได้ซื้อน้ำกันบ่แม่นหน่อยเทื่อ แล้วบัดที่นี้
แล้วในระหว่างที่อยู่ในตลาดมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครหรือการประมูลมีไหม ชิงตัดหน้ากันเนี่ยที่เราเห็นที่วันที่อยู่ในตลาด
ต่อปอนี่แม่นบ่ บ่เด้ครับ
มันมีเหตุการณ์อะไรมั่งในตลาด
อยู่ในตลาดก็มีแต่พากันอยู่ดีๆเราได้ขายงัวเราก็ซื้อเอ็มร้อยมาให้หมู่ผมกินคือตอนนั้นตอนที่
ไม่มีเรื่องขัดแย้ง
บ่มีครับคืออยู่ในตลาดตอนนั้นมีผม มีตะป้อม
กับป้อม
แล้วก็มีไอ้ เข็ม
คนที่ไหนตาป้อมคนที่ไหน